แล้วนะครับผมสวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยครับกับพวกเราสีคิ้วรถรีวิวรถยนต์การแนะนำการดูรถยนต์มือสองก่อนตัดสินใจซื้อนะครับผมวันนี้นะครับผมมี กระบะ สุดยอดฮิตที่หายากทุกวันนี้ขึ้นทุกวันด้วยนะครับผมนั่นคือเชฟโรเลตนะครับผมสำหรับตัวนี้เป็น Chevrolet High Country สี่ประตูเกียร์ออโต้นะครับเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะครับผม เป็นรถสีขาวปี สองพันสิบห้าจุดสิบหก คันนี้นะครับผมใครที่สนใจอยู่ติดตามชมคลิปนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็โปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้ของเรานะครับผมออกรถศูนย์บาทนะครับผมแล้วก็ฟรีของแถมเจ็ดอย่างนะครับติดตามได้ทางเพจของเรานะครับสำหรับของแถมนะครับผมแล้วก็สำหรับคันนี้นะครับมีโปรโมชั่นเด็ดๆอีกก็คือทางร้านช่วยผ่อนค่างวดนานหนึ่งปีนะครับผมจากงวดปกติประมาณ แปดพันห้าร้อย บาทหนึ่งปีแรกลูกค้าจะถูกช่วยค่างวดไปประมาณ สองพันห้าร้อย บาทนั่นก็คือหนึ่งปีแรกลูกค้าผ่อนเพียง หกพัน บาทเท่านั้นนะครับผมที่เหลือเดี๋ยวเต้นจัดการให้เองเดี๋ยววันนี้มาชมกันครับ นะครับผมกับเชฟโรเลตสุดสวยคันนี้ Chevrolet High Country คันนี้นะครับเป็นรถเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ สองจุดแปด นะครับผมตัวไฟหน้าของเขาคือเขารุ่นรุ่นท็อปสุดนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ด้านล่างจะไปเป็นไฟสปอตไลท์หรือไฟตัดหมอกเพิ่มเข้ามานะครับกระจังหน้าอ่าเป็นชัวชุบนะครับตัวนี้ของเดิมสติกเกอร์นะครับบ่งบอกรุ่นของเขา High Country เขาจะมีสติกเกอร์ตัวนี้มาจากโรงงานนะครับตัวนี้ติดอยู่นะครับผมไฟหน้าต่างๆเป็นโปรเจคเตอร์นะครับสวยเลยเดี๋ยวเปิดชมห้องเครื่องนะ รถตัวนี้เป็นรถสีขาวนะครับผมปี สองพันสิบห้าจุดสิบหก เดิมๆนะครับผมสีภายนอกมีริ้วรอยที่ทางร้านเก็บไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ตัวห้องเครื่องภายในเนี่ยไม่มีเคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะครับผมยังคงเป็นสีพื้นสีเดิมนะครับผมอาจจะมีริ้วรอยจากจากน้ำกรดของของแบตนะครับตรงนี้นะครับผมหัวน็อตนะครับไม่มีถอดไม่มีขยับแก้มซ้ายขวาเดิมนะครับผมฝากระโปรงเม็ดอาร์คต่างๆอยู่ครบ คานหน้านะครับผม ตัวคานหน้าต่างๆนะครับหัวน็อตนะครับผมเม็ดอาร์คนะครับสติกเกอร์ที่เป็นวงกลมยังอยู่ครบทั้งหมดตัวเครื่องยนต์นะครับผม สอง สองพันแปดร้อย ซีซีนะครับตัวนี้แรงม้าให้มาถึงสองร้อยแรงม้านะครับผมตัวนี้เครื่องยนต์สี่สูบนะครับผมดีเซลนะครับผมเกียร์ออโต้ใครที่สนใจนะครับผมติดต่อสอบถามเข้ามาได้สอบถามรายละเอียดได้นะครับกับโปรโมชั่นดีๆนะครับอย่างที่ผมบอกออกรถภายในเดือนนี้ออกรถศูนย์บาทนะครับฟรีของแถมเจ็ดอย่างซับค่างวดได้ถึงหนึ่งปีนะครับลูกค้า สำหรับตัวล้อนะครับเป็นล้อของเดิมนะครับไม่มีการถอดเปลี่ยนออกนะครับตัวนี้ล้อขอบ เอ่อตัวนี้ขอบอะไร สิบแปดนะครับตัวนี้แม็กขอบสิบแปดยางเดิมแม็กเดิมของเขาหูกระจกมีไฟเลี้ยวนะครับตัวนี้ตัวท็อปบันไดข้าง rack ด้านบนนะครับผมมีมาให้ครบสำหรับตัว High Country เขาจะมี rack จะไม่เหมือน แอล ที นะครับผมที่จะไม่มีถึงจะเป็นสี่ประตูเหมือนกันนะครับผม นะครับดูความสวยด้านข้างกันครับ รอยเม็ดอาร์คนะครับดูด้านล่างถึงจะชัด นะครับ หัวน็อตต่างๆแผ่นเพจของเขานะครับผมยังคงอยู่นะครับหัวน็อตนะ เวลาดูรถนะครับผมอย่างที่บอกการรีวิวของพวกเราจะเน้นแนะนำนะครับใครที่ดูไม่เป็นสามารถดูได้นะครับแล้วก็ซื้อกับเราได้นะครับผมรถทุกคันที่ทำเรามารีวิวนะครับบอกบอกได้เลยว่าสวยนะครับรับประกันไม่มีอุบัติเหตุชนหนักน้ำท่วมตัดต่อสวมทะเบียนใดๆแน่นอนนะครับผมหาก พบว่าเป็นรถอุบัติเหตุมาเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนของ ตัวรถที่คุณซื้อไปแน่นอนนะครับผมด้านหลังนะครับผมบาร์ นะครับผมเนี่ยเขาจะ High Country จะมีบาร์นะครับผมแล้วก็ตัวหนังสือบ่งบอกว่าเป็นตัว High Country นะครับมีกล้องมองหลังนะครับผมเชื่อมต่อกับจอด้านหน้า ชุดบันได กันชนหลังนะครับผมเซ็นเซอร์ตรวจจับทั้งสองฝั่งเวลาถอยเข้าใกล้อะไรนี่สะดวกสบายผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายใช้ดีนะครับผมกับสายลุยก็ได้นะครับผม กันนะครับผมตัวแม็กไลเนอร์รอยไม่มีฉีกขาดไม่มีรอยบรรทุกหนักนะครับผมเม็ดอาร์คนี่ชัดมากนะครับสำหรับเชฟ นะครับผมด้านหลังทั้งสองฝั่งจะเหมือนกันนะครับลูกค้าดูได้นะครับ ตัวบาร์นะครับผมบ่งบอกรุ่นของเขานี่ High Country จะติดมาตรงนี้นะครับผม มาดูกันอีกฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับอีกฝั่งหนึ่งของเขา นี่นะครับเม็ดอาร์ค เวลาดูนะครับไปดูที่ไหนก็ได้ดึงดูให้สุดนะครับผม สำหรับคันนี้นะครับใครที่สนใจก็โปรโมชั่นดีๆของเราก็อย่างที่บอกนะครับผมช่วยผ่อนค่างวดนานหนึ่งปีนะครับออกรถศูนย์บาทนะครับลูกค้า ฟรีของแถมเจ็ดอย่างสำหรับภายในเดือนนี้โปรโมชั่นสุดมากๆนะครับบอกได้เลยสีคิ้วรถของเราจัดให้นะครับผม อ่ะมาที่ภายในนะครับผมขึ้นชื่อว่ารถตัวท็อปนะครับออปชั่นเนี่ยจัดเต็มอยู่แล้วนะครับผมเริ่มจากที่แผงประตูนะครับผมชุด เย็บหนังนะครับผมเดินด้วยด้ายสีเทานะครับผมหนังสีเทาตัวนี้จะเป็นถอดจากโรงงานนะครับผมระบบกระจกไฟฟ้านะครับปรับมองข้างก็ไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้าทั้งหมดนะครับผม ตัวเบาะนะครับผมสำหรับคนนั่งนะครับตัวนี้จะเป็นปรับไฟฟ้านะครับผมหกทิศทางนะครับปรับได้หกทิศทางตัวนี้มันหลุดไปนะครับผมออปชั่นนะครับที่พวงมาลัยนะครับจัดเต็ม cruise control multifunction ที่เชื่อมต่อเข้ากับจอหรือหน้าจอทางด้านนี้นะครับผม สามารถใช้ได้ปกตินะครับผมสำหรับเลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพัน กว่าโลนะครับผมลูกค้าท่านใดที่สนใจจากนี้ดูคลิปนี้อยู่ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้กับโปรโมชั่นดีๆของเราออกรถศูนย์บาทฟรีของแถมเจ็ดอย่างช่วยผ่อนค่างวดหนึ่งปีนะครับ ระบบความปลอดภัยนะครับถุงลมนิรภัยคู่หน้าระบบเบรก เอ บี เอส ระบบการล้อลื่นนะครับมีมาให้ทุกอย่างนะครับตัวนี้คู่หน้าจะเป็นถุงลมนิรภัยสำหรับระบบหน้าจอนะครับผมสามารถเชื่อมต่อเข้ากับ เอ่อ ยู เอส บี มีสาย ยู เอส บี ไหมตัวนี้จะไม่มี ยู เอส บี ให้นะครับแต่หน้าจอเชื่อมต่อกับกล้องแล้วก็ cruise control ต่างๆนะครับแล้วก็เมื่อตอนเช้าขี่มาระบบเตือนน้ำมันเป็นภาษาไทยด้วยนะครับเตือนขึ้นบอกเราเลยนะครับระบบแอร์ต่างๆนะครับระบบแอร์ดิจิตอลใช้งานได้ปกติระบบเกียร์นะครับตัวนี้ระบบเกียร์สองระบบนะครับสามารถเล่นได้ทั้งสองนะครับจะวิ่งออโต้หรือสามารถเล่นเกียร์ได้เกียร์กลางต่างๆใช้ได้ดีนะครับผมตัวนี้ลองขี่มาแล้วก็ขับสนุกขับดีนะครับใครที่ต้องการรถสี่ประตูใช้งานเนี่ยผมบอกได้เลยว่าคันนี้เป็นตัวเลือกที่น่าใช้นะครับภายในกว้างขวางตัวเบาะเบาะหนังแท้จากโรงงานสีน้ำตาลนะครับผมทั้งด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยคงอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับไม่มีฉีกไม่มีขาดไม่มีเปลี่ยนด้วยนะครับซื้อมาคันนี้ยังคงอยู่ในสภาพเดิมทั้งหมดนะครับตัวพรมต่างๆก็ไม่มีฉีกขาดไม่มีคราบน้ำกาแฟใดๆแน่นอนนะครับใครที่สนใจ เชฟโรเลตสุดสวยคันนี้ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เบอร์โทรผมโดยตรงที่ผมลงไว้ให้นะครับผมกับโปรโมชั่นดีๆของทางร้านออกรถศูนย์บาทภายในเดือนนี้ ท่านใดที่สนใจเชฟโรเลตสี่ประตู High Country เกียร์ออโต้คันนี้เครื่องยนต์ สองจุดแปด นะครับผมราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่น สี่แสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะครับโอ้จำไม่ได้หลายคันแล้วตอนนี้นะครับผมออกรถศูนย์บาทนะครับผมแล้วก็ช่วยผ่อนค่างวดนานหนึ่งปีนะครับจากงวดปกติประมาณ แปดพันห้าร้อย ลูกค้าจะผ่อนปีแรก หกพัน บาทนะครับทางโปรโมชั่นทางร้านของเรานะครับผมสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาเบอร์โทรผมโดยตรงหรือ inbox เข้ามาทางเพจร้านนะครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้อีกคันกับ Chevrolet High Country สุดสวยคันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจร้านแล้วก็ช่อง YouTube ขายรถมือสองสีคิ้วรถด้วยนะครับ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดรถสวยๆเพราะว่าเราอัปเดตกันทุกวันทุกอาทิตย์นะครับผมคันไหนเข้ามาใหม่เราจะทำคลิปมาให้ดูแบบนี้นะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ